สวัสดียามเช้าที่บ้านสวนชวนฝันค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงกว่าๆนะคะ ลมพัดเย็นสบายมากเลยค่ะทุกคนวันนี้ จะพาทุกคนนะคะชมบรรยากาศบ้านสวนในยามเช้านะคะ กับแปลงผักหลังบ้านค่ะ และนี่ก็คือมะเขือเทศนะคะ ที่แปลงผักหลังบ้านจอยค่ะ น้องออกลูกดกมากๆเลยตอนนี้นะคะ ใครชอบบรรยากาศแบบนี้บ้างเอ่ย ศาลากลางน้ำเป็นที่พักพิงนะคะ จิตใจค่ะ เวลาแบบเอออยากจะมานั่งทำงานนะคะ ปล่อยใจชิลๆใครมีบ้านอยู่ที่ต่างจังหวัดกันบ้างคะ คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะคะ มะเขือเทศที่สวนบ้านจอยก็คือดกมากๆนะคะ จอยจะปลูกมะเขือเทศเยอะมากเพราะว่าลูกสาวคนเล็กของจอยชอบกินนะคะ และนี่ก็คือข้าวโพดค่ะทุกคน นี่คือผลผลิตที่สวนบ้านเรานะคะ เสียงนกและเสียงกบก็คือธรรมชาติไม่ไหวแล้วจ้ะโซนนี้เป็นโซนที่จอยเนี่ยมีความสุขมากๆเลยนะคะ เป็นโซนที่จอยน่าจะใช้งานบ่อยที่สุดแล้วนะคะ กลางวันเนี่ยก็มานั่งที่ศาลาก็คือศาลากลางน้ำเนี่ยสามารถนั่งได้ทั้งวันนะคะ มีทั้งลมนะคะ แล้วก็อากาศดีมากๆ ไม่ร้อนด้วยนะคะ เดี๋ยวจอยจะพาเพื่อนๆไปชมแปลงผักอีกฝั่งหนึ่งของบ้านจอยดีกว่า ตั้งแต่มีสะพานข้ามคลองนะคะ ก็ใช้ชีวิตง่ายขึ้นค่ะ บางแปลงก็เริ่มเคลียร์ผักแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะจะเคลียร์กวางตุ้งคะน้านะคะ ที่ยังมีอยู่บ้างเนี่ยกับกทมนะคะ อันนี้แปลงผักชีต้นหอมจะเก็บไปหมดแล้วค่ะ แล้วก็มีกระเจี๊ยบผักบุ้งนะคะ ซึ่งกระเจี๊ยบตอนนี้ก็เริ่ม นี่มีผลผลิตให้เราแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆใจฟูไหมคะ ทุกครั้งที่จอยขึ้นมาบ้านสวนนะ ไม่ว่าจะเครียดเรื่องงานแค่ไหน มีปัญหาธุรกิจยังไง ทุกครั้งที่ขึ้นมาบ้านสวน จะรู้สึกแบบ ลืมทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็เหมือนชาร์จแบตไปในตัว ก่อนหน้านี้นะคะ เวลาจอยแบบว่า เอ่อ เครียดเรื่องงานหรือเหนื่อยกับการทำงานนะคะ จอยก็จะไปเที่ยว เอ่อ ทะเลภูเขานะคะ พาครอบครัวไปช่วงปิดเทอมอะไรประมาณนี้ แต่ตอนนี้ค่ะ เราไม่ต้องไปเที่ยวที่ไหนแล้วนะคะ เรามีบ้านสวนชวนฝันให้ได้พักอิงพิงจิตใจแล้วนะคะ ตอนนี้จอยก็ค่อยๆเก็บเงินนะคะ เพื่อ ต่อเติมนะคะ แล้วก็ ตกแต่งบ้านสวน จะมีความสุขทุกครั้งนะคะ ที่ได้มาบ้านสวน แล้วก็ได้ลงต้นไม้ตกแต่งบ้านนะคะ เพราะว่าวางแผนชีวิตเอาไว้ ว่าอนาคตบั้นปลายชีวิตก็ น่าจะอพยพตัวเองมาอยู่ที่นี่นะคะ รอลูกเรียนจบก่อนค่ะทุกคนค่ะ ระหว่างนี้จอยก็ทำงานนะคะ หาเงิน มาตกแต่งบ้านสวนค่ะ ให้เป็นบ้านสวนในฝันของจอย แล้วก็ให้เป็นบ้านสวนของใครหลายๆคนด้วย อันนี้คือน้อยหน่านะคะ จะปลูกไว้ให้แม่ของจอยเอง เพราะว่าแม่จอยชอบกินน้อยหน่ามากเลย ส่วนมากผักผลไม้ในสวนก็จะปลูกตาม เอ่อ ที่ครอบครัวจอยชอบกินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงออกลูกแล้วนะคะ และนี่ก็คือบ้านไม้ กลางสวนของเรา ตอนนี้ยังไม่มีใครตื่นเลยนะคะ เพราะว่าจอยตื่นตั้งแต่ตีห้า และนี่ก็คือสะพานข้าม คลองนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีเรือไม้มาพายในคลองนี้ด้วยนะคะ จอยก็เลยจะต้องทำสะพานข้ามคลองสูงนะคะ เพื่อให้เรือเนี่ย พายข้ามไปได้ ประหนึ่งอัมพวาเลยค่ะตอนนี้ แล้วก็มีท่าเรือด้านนู้นด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นครัวริมคลองของจอยนะจ๊ะ อ่า นี่ อันนี้ชมพู่น้ำดอกไม้ค่ะทุกคน ใช่ไหมเอ่ย น่าจะใช่นะ คือผลไม้เยอะมากค่ะเพื่อนๆ อันนี้เชอรี่นะคะ ฝั่งด้านนี้ก็ยังมีที่ว่างอีกเยอะมาก อนาคต ขอเก็บเงินก่อน จะปลูกบ้านไม้สองชั้นมีใต้ถุนนะคะ ริมคลองค่ะ จำลองบ้านเกิดของจอยเลย เพราะบ้านจอยเนี่ยเป็นบ้านไม้สองชั้น ริมคลองค่ะทุกคนจ๋า ก็เลยจะเก็บพื้นที่ด้านนี้เอาไว้ ทำบ้าน จำลองบ้านเกิดของตัวเองนะคะ เดี๋ยวจอยต้องไปทำป้ายมาติดน้องนะ เพราะเอาจริงจำต้นไม้ไม่ได้เลยค่ะ <laughs> มันเยอะมากๆค่ะ ตอนนี้ระหว่างที่รอเก็บเงินสร้างบ้านใต้ถุนสูง เราก็ปลูกพวกกะเพรามะนาวโหระพาตะไคร้มะเขือ ซึ่งเก็บกินผลผลิตน้องไปประมาณ สี่ห้ารอบแล้วค่ะทุกคนจ๋า เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูบรรยากาศหน้าบ้านกันบ้าง นี่ให้ดูสะพานข้ามคลองสวยมาก มันมีความสุขและใจฟูมากๆเลย จอยอยากจะให้ครอบครัวจอยเนี่ย นะย้ายมาอยู่ที่นี่มากๆ เป็นบ้านแบบแห่งบั้นปลายชีวิตของครอบครัวพี่นะคะ ของพี่ของจอยอะไรอย่างนี้นะคะ บั้นปลายชีวิตเนี่ยก็คงจะมารวมตัวกันที่นี่แหละ นี่คือท่าเรือเอาไว้เอ่อขึ้นเรือนะคะ เราจะมีท่าเรืออยู่ในบ้านของตัวเองเลยนะคะ อันนี้จะเป็นคลองที่พายเรือ เดี๋ยวจอยจะพาไปดูเรือไม้ในตำนาน และนี่ก็คือทางเชื่อมระหว่างบ้านไปครัวนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดน้ำพุนะคะ เพราะว่ายังไม่มีคนตื่นค่ะ เสียงมันดังมาก ต้นชงโคบ้านจอยนี่ออกดอกแล้วนะคะ สีชมพูสวยมากเลยทุกคน ตอนนี้น้องก็ร่วงเต็มพื้นหญ้ากันเลยทีเดียว ใครดูคลิปนี้แล้วใจฟูกันบ้าง และดูคลิปนี้กันกี่โมง คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ ครัวริมคลองของเราค่ะ มีเรือพายด้วยนะคะ ชิงช้าในสวน ตอนนี้จอยก็เริ่มมีเพื่อนบ้านมาปลูกบ้านกันแล้วนะคะ ทำให้แบบไม่เหงาแล้วตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นโซนปาร์ตี้ของครอบครัวนะคะ หลายคนก็จะถามว่าบ้านจอยนี่กี่ไร่นะคะ บ้านจอยประมาณสองไร่กว่าๆนะคะทุกคน จะปลูกต้นหอมเจ็ดชั้นเอาไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อเวลาปาร์ตี้กัน มีกลิ่นหอม เมื่อคืนจะมานั่งเล่นตรงนี้แกกลิ่นหอมของดอกไม้มันแบบมีความสุขมากๆ และนี่ก็คือไม้โยกและไม้กระดกค่ะ เอาไว้ให้เด็กน้อยเล่นกันนะคะ ต้นจำปา ดอกออกแล้วนะคะ หอมมากๆ จอยก็เริ่มทยอยลงไม้ล้อม นะคะ เพื่อให้แบบ น้องแบบว่า เป็นร่มเงาของที่บ้านหน่อย เพราะว่า ต่างจังหวัดเนี่ยช่วงกลางวันอากาศก็จะค่อนข้างร้อนมากๆนะคะ แล้วก็เริ่มลงไม้ดอกแล้วด้วยค่ะตอนนี้ และนี่ ชิงช้าไม้เลื้อยของจอยค่ะ แต่ยังไม่ได้ลงไม้เลื้อยเลย เดี๋ยวค่อยลงนะคะ เป็นพวงคามค่ะ เดี๋ยวน้องก็จะเลื้อยนะคะ ขึ้นไปที่ชิงช้าอันนี้ นี่ และนี่ก็คือต้นประธานของบ้านคือจิกน้ำนั่นเอง รอน้องออกดอกสีแดงห้อยๆ น่าจะสวยมากๆ น้องนกทักทายแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ต้นมะม่วงของจอยก็เริ่มออกลูกแบบเล็กๆแล้วนะคะ เร็วๆนี้เราน่าจะได้เก็บมะม่วงกินนะ แต่ว่าต้นริมคลองของจอยเนี่ยออกลูกแล้วนะคะ